BTS CHANNEL สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีซีรีส์ใหม่นะคะ มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ มีชื่อว่า My Queen หรือชื่อภาษาไทยว่าท่านหญิงอย่าน่ารักเกินไปนะคะ เป็นซีรีส์แนวคอมเมดี้โรแมนติกแฟนตาซีนะคะนำแสดงโดยอูจินอีและไล่เมยหวินนะคะ My Queen บอกเล่าเรื่องราวของสาวน้อยเจียงเสี่ยวเหมิงสาวโสดวัยทำงาน ที่ดูภายนอกเป็นคนรักเงินรักสวยรักงามรักสบายเจ้าเล่ห์นิดๆ แต่จริงๆ แล้วเป็นคนจิตใจดีมีความอ่อนโยนนะคะ เธอทำงานเป็นเลขาให้กับฉินหาน ประธานสุดหล่อจอมเนียบมาดขึมเย็นชาบ้างานนะคะ ทุกวันศุกร์นะเธอก็จะรีบกลับบ้านนะคะ ก่อนใครๆค่ะ เพื่อจะได้กลับไปดูซีรีส์ที่เธอกักตุนไว้เป็นอาทิตย์ให้จุใจไปเลยนะจ๊ะ แต่ทว่าก็มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเธอค่ะ เมื่อจู่ๆทีวีของเธอนั้นก็ปรากฏหน้าตาเกมประหลาดชักชวนให้เธอเข้าร่วมเล่นเกมเพื่อตามหาชายหนุ่มที่เธอใฝ่ฝันอยากจะเจอ และเมื่อเธอได้สวมแว่นตา VR 3มิติเท่านั้นล่ะค่ะ เธอก็หลุดเข้าไปอยู่ในเกมที่ว่าเนี่ยนะคะ ตัวตนในเกมของเธอนั้นมีชื่อว่าเจียงเหมิงเมิ่งนะคะ เป็นองค์หญิงแห่งแคว้นรั่วสุยที่ชอบปลอมตัวเป็นชายเพื่อหนีออกวังไปท่องเที่ยวนะจ๊ะ และเธอก็ได้ไปเจอกับมู่หลงเฉินค่ะ องค์ชายห้าแห่งแคว้นซังหวิน ที่มีนิสัยเย็นชาปากร้ายและที่สำคัญเขากลับมีหน้าตาและบุคลิกคล้ายกับเจ้านายของเธอเป็นอย่างมากนะคะ การพบกันของพวกเขาทั้งคู่นั้นจะเป็นอย่างไร จะสนุกแค่ไหนนะคะ และการตามหารักแท้ในเกมจับคู่ของเจียงเสี่ยวเหมิง จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปติดตามกันต่อใน My Queen หรือท่านหญิงอย่าน่ารักเกินไปนะคะ ออกอากาศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 19 นาฬิกาทาง VTV ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ BTS CHANNEL กันด้วยนะคะ และถ้าหากอยากจะสนับสนุนช่องนะคะ ก็เพียงดูคลิป คลิกดูโฆษณาจนจบจะขอบพระคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ